สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่ 19 ค่ะทุกคนค่ะกันยายน 2567 นะคะทุกคน วันพฤหัสบดีเนาะค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้นะคะเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้เลยก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่านแต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันเนาะค่ะทุกคน และใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ 19 ก่อนนะคะทุกคน18 ก่อนนะคะทุกคนเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนใจวงผิดนะพี่น้อง ใจให้เด่น 2 และ 8 นะคะทุกคนขามา 72907 นะคะทุกคนออกป้องขาดได้หรือพี่น้องเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนใจบวกอยู่ประมาณ29พี่น้องใจไม่ได้จับให้ ตัวเลขใจหลายตัวนะคะทุกคนขาก็เลยไม่ได้นะ29เนาะพี่น้องเด่นมา2นะคะทุกคน เอาไปลุ้นต่อพี่น้อง วันที่ 19 นะคะ ตัวเด่นก็เข้าคู่ติดต่อกันมา2วันตัวเด่นเข้า4วันแล้วนะคะทุกคน สิ่งที่แอดมินกลัวก็กลัวหลุดนะคะพี่น้อง เขาติดต่อกันบ่เกิน30มือกันหลุดอีก 2-3 มือพอได้พี่น้องค่ะลาวสามัคคีพี่น้องกะถ้า FC ที่ดูมานานท่านก็คงจะเข้าใจนะคะจับแนวทางได้แล้วเนาะค่ะทุกคน ใจก็ห่วงแต่ FC ใหม่เข้ามานะคะให้ท่านดูหลายๆวันก่อนค่อยตัดสินใจนะคะสำหรับวันที่ 19 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้แต่จะได้อยู่ที่เลข 5 และเลข 2 เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะทุกท่าน 5 นะคะ คู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้อง มีเขามีหลุดถูกมือแล้วจ้ะเด้อมาดูค่ะ 5 ค่ะ 57 59 50 52 2ค่ะทุกท่าน 20 27 24 21 ค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะก็คือ 5225 นะคะทุกท่าน คู่ที่ชอบ 1 คู่นะคะเมื่อนี้ใจมาก 2442 นะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักพี่น้องก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องขาบ่มักให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้นะคะเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันใจจะจับให้ท่านได้รับชมเผื่อชอบเนาะค่ะบางคู่ก็มีในนี้บางคู่ก็ไม่มีนะคะทุกคน ถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข5และเลข0นะคะทุกคนวันพฤหัสเนาะค่ะเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55สำหรับ5กับ0นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูค่ะ เด่นอยู่ที่5และ2นะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ5ก็คือ5550 55ใจไม่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะ55อยู่ในนี้ ถ้าท่านชอบท่านตามได้นะคะ50จับให้2ค่ะ2520 2552จับให้2002ใจจับให้อยู่นะคะทุกคนนอกเหนือจากนั้นใจก็หาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้นะคะท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้เลยเนาะค่ะทุกคนสถิติกะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่19กันยายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆหวานๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ